Yeah. ฉันเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัวว่าไง
โอ้โห จบมานานก็เคยรักใคร
เจอมาจากไปฉันแค่ตัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไปว่าไง
โอ้โห เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าได้ใกล้จะเธอดู อยากลองคบ ใจเจ้ากันบอกรักแบบไม่รู้ I love you too so Very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so sick and die I hate you like ไม่อยากให้ตามตามไป ขอดูมือสวยๆเลยแล้ว
เจอสิ่งที่ฉันกลัว เกิดมากับใจที่เต็มตัว สิ่งที่ทรงก็ดูสวยแม้ไม่บอกตัว โอ้โห เพื่อคนที่แข็งแรงมาเลยใกล้จะเธอดู อยากลองคนแป๊บเดียวใจเจ้าก็ก็รักแบบไม่รู้ Loving you too
Very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว เอารักเธอมาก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 มาย But don't you so sick and die I hate you like ไม่อยากให้ตามตามไป Oh yeah Too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัดแรกๆก็ดูกันกันพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหมเริ่มสีนางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสักคำจะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางรักบางจากกับมาทางชีวิตทำอะไรกูนี่ก็จะไปอยู่วัดละผิดหวังกันกับพระลองโซ่ลองลองลองน้อยใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพูไม่ฟังคำคุณ Love you too much I'm loving you too
Very much right now ไม่รู้เธอจะทำไมถึงยาว
ชิวๆ
ได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย But don't you so to goodbye I hate you like อยากที่น้ำตาออกมา เอาใจขอเสียงดังๆอีกสักทีได้ไหมจ๊ะ I hate you like ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตา ไหวไหมอะเราอะ
ฮะ
ไหวไหมอะเราอะ
ไหวอยู่
ไหวอยู่นะ
ยังได้อยู่ อะไรนะฮะ โอ้ยได้อีกหลายคนเลยเลยครับ
เมื่อกี้เห็นเด้งนะ
ขอบคุณนะ
เด้งจะไม่ห่วงหลังเลยโอ้โห
อะไรฮะ
ตายแล้วเวทีข้างหลังเนี่ยแต่เขาจะพังอยู่แล้ว นะเด้งแรงจริงๆฮะคนข้างหน้านี่ ชอบมากจริงครับผม
จริงๆจริงๆพี่ทำเป็นเหมือนมองไม่เห็นอะไรนะ
อ่ะเหรอ
แต่ตอนที่พี่เต้นตะเกีย จังหวะแรกพี่เต้นแค่นี้
อ่ะฮะปั๊บปั๊บปั๊บเออเออ
ตึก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  คนฝั่งขวามืออย่างนี้
มีการกระตุก
พอเข้าฮุกสองเท่านั้นแหละ
โอ้โห
เราอยากรู้ปฏิกิริยาแต่สายตาเรามองไปฝั่งนี้นะหางตาอยู่นี่คนฝั่งนี้
อ่า
ผมแรงขึ้นบักบักเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีการหักหลบด้วยโอ้โห
โซโล่ตะกี้บอกให้ปรบมือเหมือนอันนี้กำลังค้างอยู่กับการปรบมือแต่พอมองมาอีกทีพี่สายับนี้เขาอ้าวอ้าว ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
มันเลิศ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มันเลิศจริงนะฮะ
ตรงเนี้ย เราเห็นอยู่
สุดยอดมาก
ขอบคุณมากครับผมที่ให้เขาเรียกว่าความร่วมมือกับการโชว์ของผมนะฮะ
เออนะฮะ
น่ารักที่สุดครับมีเบอร์โทรศัพท์ไหมฮะ
เผาๆบ้างเผาๆบ้างเราอะเผาๆบ้าง
พูดเล่นเป็นการแสดงแหม
เออนะฮะ
อัดคลิปก็อย่าเอาไปลงนะ
เอ้ยตายแล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็มีปัญหาหรอก
อ่ะ
นะฮะ อ่ะยังไงดี เรามากันสองคนขนาดนี้อีกสักเพลงดีไหม
เออ อีกสักเพลงก็ได้ครับผมแต่ว่า
เออ
ผู้ขอบคุณหน่อยแล้วกันครับวันนี้ขอบคุณแฟนคลับแกงส้มนะครับผม
ครับ ถูกต้องขอบคุณฝั่งพี่ฮั่นนะครับผม
ขอบคุณมากๆครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะขอบคุณแฟนคลับบ้านคู่เราด้วยนะครับ
ต้องนะแกงส้มนะฮะ ที่อยู่กันมายาวนานเหลือเกิน
อ่าใช่เพราะว่าเราเราแบบไม่ค่อยเขาเรียกว่าคิวไม่ค่อยตรงกันไม่ค่อยได้เจอกันนะครับผม
ถูกต้อง ครับผมนะฮะวันนี้
ต่างคนก็เขาเรียกว่า
มีงานเนาะของตัวเองนะฮะ
เออ นั่นแหละดีดีดีขอบคุณที่ที่ช่วยบอกตอนนี้คิดไม่ออก
ก็ ใช่ ผมรู้ครับผมรู้ครับมีงานของตัวเอง
ตอนนี้คิดอะไรไม่ออกนะ
นะฮะก็จริงๆแล้ววันนี้หลักๆก็ต้องขอบคุณ SEALECT Tuna ด้วยเพราะว่าถ้าไม่มี SEALECT Tuna วันนี้เราไม่ได้เจอกันนะครับผมขอบคุณมากๆจริง
ใช่ ครับ ใช่ครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเล่นใหญ่ไปอีก
ต่ำกว่านี้ก็พับเพียบแล้วนะ
จริงๆพี่จะไปอย่างนี้นะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสไลด์หน้าอย่าเลย
ติดติดสูตร
อ๋อโอเคครับ
นะฮะเอาเป็นว่าอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะ
ครับ
ไหนใครอยากสนุกต่อขอเสียงอีกสักทีหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เออนะฮะเสียงยังคงแน่นอยู่เพราะงั้นจัดอีกสักเพลงเลยแล้ว
นะอย่างนั้นเรามาอีกเพลงหนึ่งแล้วกันครับผมกับเพลงนี้ขอให้สาวๆทุกคนติดปีกแล้วขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันนะจ๊ะ
ฮะ เย้ เฮ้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 เอามืออยู่ไหนเอามืออยู่ไหนมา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 
ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้ะ
ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับเฮ้
ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ด
ขอเข้าขอเข้าอีกทีนะครับเฮ้
ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด
ชอบเจ็ดชอบเจ็ด
ผมเป็นคนชอบเจ็ด
ชอบเจ็ดชอบเจ็ด
comeback ครั้งที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดเปิดทั้งวันทั้งคืนก็เซเว่นเจ็ดเอ็ดเจ็บไปเจ็บมายังไม่เข็ดกลับมาอีกทีเพราะภาระยังไม่เสร็จเห็นเด็กแรปกันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่จะเวกับแบกทำให้แรปสั่นสะเทือนสดข่าวสดมีเรื่องที่ไม่บิดเบือนอ่ะ ฮะฮะมหาวิทยาลัยเตือนสายสายต้องเป็นชุดทั้งเจ็ดทีนานมาแล้วไม่ได้แล้วก็เจ็ดปีบอกให้ดีเจว่าวันนี้แหละคืนดีวันนี้คืนดีก็วันนี้แหละคืนดี
อยากจะปาร์ตี้ก็ต้องที่เจ็ดวัน
ล่องจะพยาสกีเจ็ดลาอารมณ์ขำขำตัวแค่เล่นขำนะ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 
แค่อยากชวนมาว่าพร้อมกันเอาเร็วมาขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้าขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับเฮ้
ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอเข้าขอเข้าอีกทีนะครับเฮ้
ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า
ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับเฮ้
ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอเข้าขอเข้าอีกทีนะครับพี่
ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด
ชอบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเอาย่อลงไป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  สโนไวท์ที่ว่าแสนสวยพอถึงคราวต้องสวยก็ต้องคนแค่ทั้งเจ็ด รักก๊อฟชอบก๊อฟตีก๊อฟต้องดูก๊อฟกูรู้
กูวิษณุช่องเจ็ดเนี่ย
สุวรรณน้องผู้วรนุชก็ไม่เคยจะหลุด แข่งรถแข่งเจ็ตสกีได้แชมป์โลกทั้งปีก็ยังต้องใช้เบอร์เจ็ดสาวสาวจ้าสาวสาวจ้าทำไมเงียบเลยนะมาขอเสียงหน่อยได้ไหมจ้าทางนี้มามา ทางนี้ว่าไงทางนี้ว่าไง เตรียมตัว
One two three
ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า
ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับเฮ้
ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอเข้าขอเข้าอีกทีนะครับเฮ้
ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า
ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับเฮ้
ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอเข้าขอเข้าอีกทีนะครับพี่
ผมรู้ว่าคุณชอบเจ็ด
ชอบเจ็ดชอบเจ็ด
ผมรู้ว่าคุณชอบเจ็ด
ชอบเจ็ดชอบเจ็ดเฮ้
สาวสาวที่มาปาร์ตี้เตรียมตัวให้ดีอัสเซเอโอ
Get to the show say ho Say ho! Say ho! Say ho!
สโนไวท์ที่ว่าแสนจะสวยพอถึงคราวต้องสวยก็ต้องทำแค่ทั้งเจ็ดรักกอล์ฟชอบกอล์ฟตีกอล์ฟต้องดูกอล์ฟกูรู้คุณพิษณุชอบ
คุณวิษณุ
เดี๋ยวเรามานี่เรายังไม่ได้แนะนำแดนเซอร์เลย
เออ
ขอแนะนำพี่พี่แดนเซอร์สุดหล่อหน่อยแล้วกัน
ถูกต้อง
คนขวามือสุด ขอเสียงให้พี่ดิวหน่อยมา
พี่นิวพี่นิว
เฮ้เฮ้เฮ้อ้าว
ไล่กันมา
มาคนต่อไปขอเสียงให้พี่เจนหน่อยมา
พี่เจ ฝั่งนี้ พี่บอสครับผม คนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนสุดท้าย
คุณแบงค์ครับผม
อ่ะทีนี้ขอเสียงให้พี่แกงส้มหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขอเสียงกับคุณฮั่นด้วยครับผม
วันนี้พวกเราทุกคนนะฮะขอบคุณ SEALECT Tuna มากๆขอบคุณคนดูทุกคนมากๆนะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะ รักทุกคน I love you
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับฮั่นและแกงส้
ครับ
ม สุดยอดมากขอบคุณมากขอบคุณโอ้ยดอกไม้รับครับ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 โอ้ตายค่ะคุณคะอย่าว่าแต่ด้านหน้าเลยนะคะที่โดนพุ่งเข้าไป
ครับ
ทำไมฮะ
ดิฉันนั่งข้างๆอุ้ยดิฉันยังหงายเลยค่ะคุณ ค่ะคุณ
ตรงกลางไหมครับ
ค่ะคุณ
จะได้ดูเป็นทางม้าลายดีฮะ
เออเอ้ย
อ๋ออ๋อขอขอโทษครับ
นี่ไง
นี่ไงยังยกชมยังไม่ทันเสร็จเลยเห็นไหม
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
เห็นป่ะ
แหมกำลังจะอวยพรเออขอให้บ้านเด้าดีๆไปตลอดกาล
เออ เออ
นี่ถ้าเสียไปนี่ทำมาหากินไม่ได้เลยนะคะคุณ
ใช่ครับผม ตอนนี้อยู่ได้ทุกวันนี้ไม่ได้อยู่ได้ด้วยเสียงนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่ได้ด้วยสะโพกอย่างเดียวเลย
โอ้โหตายแล้ว
ค่ะ คุณคะสอนฉันหน่อยเถอะค่ะยังไงดิฉันจะได้มีความรู้ติดตัวค่ะ
เอาจริงเหรอครับพี่
ค่ะค่ะดิฉันจะได้มีอะไรกับเขาบ้างอะค่ะ
ฮะ
เผื่อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เผื่อว่าเออทำอะไรเออจะได้มีผัวสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณค่ะ
เออครับผม
เรา
ค่ะยังไงคะ
เราเราใช้เอ่อ
ค่ะ
บันไดไอ้สะโพก
ค่ะค่ะ
ครับผม
ใช้สะโพกไปข้างหน้าครับผม
ไปทำไว้หน้า
จริงๆ ถ้าเป็นผู้หญิงเขาให้ยกยกขึ้น
ยังยังไงครับโชว์
รอรอ
เหมือนแบบกางขานิดนึง
ครับผม
ค่ะ
อ่าย่อนิดนึงแล้วก็
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ตายแล้ว
งัดขึ้นฮึดซ่า
เออ
งัดขึ้นฮึดซ่า
ฉันพูดเลยฉันไม่ควรทำอะไรอย่างนี้กลางห้างเซ็นทรัลเวิลด์
โอ้ จริงครับผม
ทำไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ็ดแปดชั้นเนี่ยดูฉันหมดเนี่ย
ทำไม่ได้ใช่ป่ะครับ
ทำไม่ได้
ไปเรียนที่ ไอ พี เอส Studio
ครับผม ไอ พี เอส Studio ครับสตูดิโอของพี่ผมเองนะฮะใครอยากเรียนเต้นแบบไหนอะไรยังไงติดต่อได้นะครับ ไอ พี เอส Studio นะครับผม
แล้วคุณสอนเองอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้สอนครับผม
อ้าวแล้วให้ฉันไปทำไมล่ะคะ
เอ้า
คือคือจะว่างเฉพาะตอนกลางคืนนะฮะ
ฮะ
อ๋อเหรอคะ
แต่อันนั้นคลาส private ครับผม
อ๋อค่ะ
นะฮะ
ค่ะค่ะเต้นกันให้มันสนั่นไปเลยนะคะ
ครับผมฮะ
ขอบคุณมากวันนี้คุณสองคนสร้างความสนุกสนานให้กับงาน SEALECT Tuna ของเรามากๆนะคะขอเสียงปรบมือให้กับฮั่นและแกงส้มค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะคุณขอบพระคุณมากค่ะวันนี้สนุกกันมากนะคะโอ้โหจนถึงท้ายงานทุกท่านยังอยู่กันอย่างแบบเหนียวแน่นกำลังจะพูดอยู่เหนียวแน่นไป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 กันเลยขอบพระคุณมาก